สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแดชบอร์ด PODD PGS สำหรับผู้ดูแลระบบนะคะ ขั้นตอนแรกไปที่ URL farmer.cm1health.org นะคะ สำหรับบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่าน กลุ่มที่สนใจจะใช้สามารถสมัคร โดยติดต่อผ่าน PODD กลาง เพื่อออกรหัสให้ได้ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นว่าทางซ้ายมือจะมีเมนูหลักอยู่ทั้งหมด 3 เมนู ประกอบไปด้วยรายชื่อเกษตรกร ตารางผลผลิต และใบรับรองค่ะ สำหรับเมนูแรก รายชื่อเกษตรกร เจ้าหน้าที่สามารถดูรายละเอียดข้อมูลเกษตรกรแต่ละคนที่อยู่ในกลุ่มผ่านการกดดูรายละเอียดค่ะ เมื่อกดดูรายละเอียด จะปรากฏข้อมูลที่เกษตรกรกรอกผ่านแอปพลิเคชัน PODD PGS ซึ่งข้อมูลจะประกอบไปด้วย ข้อมูลเกษตรกร จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นของเกษตรกรท่านนั้นๆนะคะ ข้อมูลแปลงปลูก กดที่ดูรายละเอียดนะคะ จะแสดงข้อมูลชนิดของพืชที่ปลูกและปัจจัยการผลิตที่ใช้ในแปลงนั้นๆค่ะ นอกจากนี้ยังแสดงผลการตรวจติดตามและการตรวจรับรองที่เกษตรกรได้ผ่านการตรวจมาค่ะ ตัวอย่างการตรวจติดตามนะคะ กดที่ดูรายละเอียด จะแสดงผลการตรวจติดตามที่ถูกตรวจผ่านแอปในแต่ละหน้า และหน้าสุดท้ายจะแสดงผลว่าเกษตรกรผ่านหรือไม่ผ่านการตรวจค่ะ การตรวจรับรอง กดดูรายละเอียดค่ะ จะแสดงผลการตรวจในแต่ละหน้าเช่นเดียวกันนะคะ แต่การตรวจรับรอง ในหน้าสุดท้ายจะระบุคะแนนสุทธิทั้งหมดที่เกษตรกรท่านนั้นได้รับด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่ยังสามารถออกใบรับรองให้เกษตรกรได้ โดยการกดบันทึกใบรับรองนะคะ กรอกชื่อมาตรฐานที่ผ่านการรับรองค่ะ กรอกช่วงเวลาที่รับรองนะคะ กดผ่านการรับรอง ระบุพื้นที่เป็นไร่นะคะ ผลผลิตในพื้นที่แปลงนั้นๆที่เกษตรกรขอการรับรองค่ะ กดเก็บข้อมูลค่ะ มีช่วงเวลาในการขอรับรองนะคะ มีข้อมูลของเกษตรกร ข้อมูลแปลง ข้อมูลพื้นที่ และผลผลิตที่ขอการรับรองค่ะ นอกจากนี้เกษตรกรแต่ละท่านจะมี QR Code ประจำตัว เจ้าหน้าที่สามารถปริ้น QR Code ของเกษตรกร แปะไว้ที่แปลงของเกษตรกรได้ หรือจะให้เกษตรกรเปิด QR Code ของตัวเอง ผ่านแอปพลิเคชัน PODD PGS เพื่อใช้ในการตรวจค่ะ เมนูต่อไปจะเป็นเมนูตารางผลผลิตนะคะ เมนูนี้จะทำให้เจ้าหน้าที่ทราบชนิด จำนวน และวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตชนิดนั้นได้ จะใช้สำหรับการวางแผนการตลาดและการผลิตค่ะ ถ้าดูจากปฏิทินในแดชบอร์ดจะเห็นได้ว่า คาดว่าจะมีมะเขือเทศทั้งหมด 25 กิโล ที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ภายในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ค่ะ เมนูที่ 3 เมนูใบรับรอง เจ้าหน้าที่จะสามารถเห็นได้ว่าเกษตรกรท่านไหนในกลุ่มผ่านการรับรองแล้ว และสามารถดูรายละเอียดผลการรับรองของเกษตรกรท่านนั้นๆได้ค่ะ